ละครใบ้เหรอครับ
แจกเสียงก่อน
ไม่ได้พูดอะไร
แจกเสียงก่อน
แพ้เสียงในหัว
เสียงในหัวด้วย นี่อะไร
แล้วเลย
ตอนนี้เป็นเสียงแล้วอ่ะวันนี้มาร่วมเปิดต้นคริสต์มาสเป็นไงบ้าง
ครับจริงๆนี่มาเปิดต้นคริสต์มาสด้วยกันครั้งแรกเลยปะ
ครับ ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เคยเปิดไปแล้วครับหนึ่งครับ
ที่ไหน
สยามพารากอน ไม่พูด
อ่ะ
อะไรกันครับเนี่ย
อ่ะอันนี้ไม่มีคนผิดพี่ไม่ผิดนะ อันนี้ไม่ต้องจดชื่อนะพี่ไม่ผิด
อันนี้ก็จดชื่อใคร
แล้วผมก็บ้าที่ตอบโอ้
ผมก็จำไม่ได้
เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ถามว่าไปเปิดที่ไหนมาแล้ว
มันคืออดีต
แต่ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่
เซนทรัลมาซีครับ
อ่ะเอาใหม่
สกาย
อ่ะนานี้สกายเดินเข้ามาใหม่
ผมไม่น่าตอบเลย
เค้ก เค้กเค้กเค้ก
อ่ะเทคใหม่เทค หนึ่งสองสามอ่ะเดินเข้ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ
โอ้
ใช่ครับ
ผม
เมื่อกี้เหมือนฝันเลย
ใช่เป็นไงบ้างเมื่อเปิดต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซี
ครับก็ดีใจมากครับเป็นเกียรติมากเพราะเราได้มาเปิดตัวที่เซ็นทรัลเอ็มบาสซีครั้งแรกของพวกเราเนาะแล้วก็แบบ
ครับผม ใช่ครับ
ยังมีแบบทาง Sticky น้อง
Sticky Lab
Sticky Monster Lab นะครับที่ได้มา
ครับผม
collab กับเซ็นทรัลเอ็มบาสซีเป็นที่แรกด้วย
ใช่ครับก็วันนี้นะครับกับงาน
ก็
Funny Little Mess
ครับผม
ครับก็พวกเราได้เดินดูแบบว่า ครบทุกชั้นเลยครับน้องๆน่ารักมาก
ใช่ใช่น้องๆใช่
แถมได้เจอมาสคอตด้วย เนาะน่ารัก
ตัวจริงตัวจริง
โดยปกติแบบว่ามีเทศมีเขาเรียกอะไรมีวีรกรรม พวกคริสต์มาสบ้างไหม
ความทรงจำ
ตายละโรงเรียนไทยซะด้วย
มีตรงมีต้อนขนมอะไรกัน
ขนมด้วย
ซ่อนขนมเหรอ ช่วงคริสต์มาสเหรอช่วงปกติโรงเรียนถ้าโรงเรียนอันนี้นะจะชอบ เอาแบบให้นักเรียนเอาของขวัญมาแลกกันตามงบ
ช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ย
แบบว่าสมมติแบบให้งบ300 บาททุกคนในห้องก็เอาเงิน300ไปซื้ออะไรมาแลกกัน
อ่า
นี่คือความทรงจำของอันนี้
เฮ้ย มีด้วยเหรอเอาเป็นว่าโรงเรียนคุณนี่คือแบบไม่ใช่โรงเรียนไทย
มี เป็นโรงเรียนในไทยแต่เป็นโรงเรียนคริสต์
มันหมายถึงว่า
ใช่ครับใช่
อ๋อเป็นโรงเรียนคริสต์อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่
สกายอะครับ
โอ้ผมไม่เคยเลยอ่ะ คือถ้าช่วงคริสต์มาสก็คือจะอยู่บ้านแล้วก็เปิดหนังดู
อ่า
ดีวีดีเสียบดีวีดีไปแล้วก็ดู Home Alone รู้จักไหมครับ
อ๋ออยู่บ้านคนเดียว
ใช่ <laughs> รู้จักอีกว่า
รู้จักเคยดูที่เป็นเด็ก
ที่เป็นโจรเออที่
ที่เป็นเด็กอยู่ในบ้านแล้วมีโจรมาแบบทำมันจะมาปล้นใช่ไหมโอเคเคยดูครับเคยดู
เออใช่ ใช่ นี่ โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย
มันก็เป็นเทศกาลผมต้องให้ของขวัญด้วยแล้วถ้านานี้ต้องให้ของขวัญสกายคิดว่าอยากให้อะไรเขา
ให้คำอวยพรให้คำอวยพร
งั้นแกอวยพรซีอวยพรยังไงเอาอวยพร
ไอ้นะครับ
อวยพรคริสต์มาส
กันมัน
เนี่ยชอบหลอกถามอันนี้ก็เผลอพูด
ก็คืออวยพรคริสต์มาส
ก็กลัวพูดผิดอ่ะ
เออคริสต์มาสนี้นะ
ครับคือ
อยากบอกอะไรถึงแฟน
จริงๆก็อยากอวยพรให้ทุกคนมีความสุขละกันหรือว่าถ้าอวยพรให้สกายจริงๆอันนี้จะอวยพรเรื่องที่กำลังถ่ายอู The Series อยู่ให้แบบให้เราทำแบบโปรเจกต์นี้ผ่านไปด้วยกันด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ๆครับ ใช่นี่เปิดกล้องไปแล้วคิวหนึ่ง
ครับ
แล้วสกายอวยพรนานิกับละครไทยฝากด้วย
ครับ Merry Christmas ครับก็ขอให้
ครับ
แฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็นานี้ด้วยนะครับขอให้ ปีนี้เจอซานต้า
เจอซานตาคลอสตัวจริง
ใช่ไหมเพราะว่าปีที่แล้วบอกว่าอยากเจอ
ใช่ผมอยากเจอซานตาคลอส
ครับ
แต่ยังไม่มาเพราะยัง
is coming
เพราะใช่กำลังมา
กำลังมา
เพราะซานตาคลอสไม่ว่างเพราะมันบินทั่วโลกอะพี่เขามีคนเดียวมันไม่พอหรอก
ใช่ น้ำมันหมด น้ำมันหมด
ใช่ครับเขาบินทั่วโลก
เขาใช้กวาง
หมดรอบ
คือกวางบิน
ความบิด
กวางน้ำมันหมด
อะไรนะ
กวางน้ำมันหมดเหรอ
กวางเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีแล้ว
อ๋อเขาติดเจ็ตเหมือนกัน
เป็นกวาง iron กวาง robot
หรือว่าให้สกายเป็นคุณซานต้า
เออ
เอาทำไมเป็นผมแล้วล่ะ
อ้าว ถ้าสกายเป็นซานต้าผมกลายเป็นกวางเลยนะงั้นอ่ะ
เอ้า
เอาเลยเหรอ
เอาเหรอ
อะไรเหรอ
เอาก็มันไม่รู้ครับมันดูต้องคล้องจองกันไป
เอาจะไป
ดีนะไม่เป็นรถล่า
ครับ
อ่ะฝากให้คนมาชื่นชม
ครับก็นะครับอยากเชิญชวนทุกคนนะครับใครที่ผ่านมาเซ็นทรัล เอ็มบาสซีนะครับหรือว่า
ครับ
อยากมากินข้าวมาช้อปปิ้งอันนี้ก็อยากให้ทุกคนมาลองมาที่เซ็นทรัล
ใช่
เอ็มบาสซีเพราะตอนนี้ก็มีอย่างที่บอกมี exhibition ของนี่ครับ นี่งาน Funny Little Man ครับผมก็มีน้อง
Funny Little Mess ครับ
Sticky Monster นะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยสามารถมาถ่ายรูปเล่นมาแบบทำกิจกรรมต่างๆแบบมาดูตามแบบแต่ละชั้นเนาะมีแบบน้องๆเยอะน่ารักมากก็มาถ่ายรูปเล่นมาช้อปปิ้งมากินข้าว
ใช่ ครับใช่ครับมาได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่4มกราคมนะครับเรียกว่ายิงยาวนะครับตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสจนไปถึง New Year เลยครับผมก็มาร่วม
ครับ
celebrate กันได้ครับ
เมื่อวานบวงสรวงกันไปแล้ว
เปิดกล้อง
เปิดกล้องครับ
แล้วครับ
ต้องเลยเหรอ เป็นไงบ้างคะหลังจากที่ทุกคนผ่านกันมานาน
ถือว่าเป็นการ Grand Opening ที่แบบว่า นี่สินะกองถ่าย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
นี่ คือแบบว่าไม่ได้ถ่ายมานานแล้วไง
ครับ
คือตั้งแต่ High School Frenemy จบมาก็
มีมูเตเลิฟมูเต
เกินปีแล้วอ่ะ
แต่
เลิฟ
อ๋อลืม
ก็เรา
โอ้
ถ่าย
ปล่อยคนละโป๊ะ
ก็ถ่ายมูเตแล้วก็ไปอีก
ใช่แต่โมเดลเลิฟแบบเป็นโปรเจกต์แบบสั้น
ครับ
สั้นๆ
สั้นมาก
สั้นสั้นสั้นเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเดือน
ถ่ายวันเดียว
ใช่ครับแต่ว่ารอบนี้คืออูนี่คือแบบว่ากลับมา รับบทบาทเต็มตัวเนาะ
แบบค่อนข้างหนักแล้วกันเรียกว่าค่อนข้างหนักสำหรับพวกเราสองคนครับ
ใช่ ใช่ก็
ไม่อยากให้พูดถึงภาพ fitting ออกมามันสื่อสาร character ยังไง fitting ที่มันปล่อยออกมาเมื่อวานอ่ะ
ดูแค่ชุดแล้วกันอย่าดูหน้าพวกเรา
ใช่ไง ดูแค่ชุดมันดูแบบ
ก็ชุดก็เป็น character แต่หน้าอาจจะยังไม่ character
ไม่ก็ตีเหรอ
ไม่ก็ fitting ไงมันก็ fitting
อ่ะ
เราก็
เพื่อชุดอะ
ไม่เพราะว่านางนี้บอกว่าพูดที่เชียงใหม่ว่ากินเยอะขนาดนี้กลับไปจะต้องทำยังไงให้ผมไม่ทันซีรีส์เปิด พูดวันซืนวันดูเปิดกล้องเลย
อ๋อ ครับไม่ทันผอมจริงๆไม่ทันผอมครับ
ไม่ จริงๆมันต้องผอมขนาดไหนให้มันเข้ากับชุดเหรอหรือว่า
เออ
หรือแค่เพื่อรูปร่างไงเราแบบอยากดูแลสุขภาพ
อ่าใช่ใช่ใช่ ยังบอกไม่ได้กันเดี๋ยวรอดูรอดูขอเป็นความลับไปก่อนครับ
คือไอ้ที่ปล่อยออกมาคือไม่ใช่เลย
ยังไม่100%
คือชุดอะอาจจะ 100%
ชุด 100%แล้วครับแต่ว่า
ใช่ครับ
เรื่อง character อาจจะยังเห็นแบบไม่ 100%ทุกคนอาจจะยังตีความแบบไปตีความกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
ใช่ครับ
แต่ teaser ตอนนั้นมันยังอยู่
pilot ใช่ไหมครับเมื่อปีนู่นปีที่แล้ว
ตอนนั้น เออ
คือให้ลืม pilot ไปหรือว่าไง
ก็ต้องติดตามดูครับ
<laughs> ติดตาม
พูดไม่ได้จริง
เพราะเขาไม่ได้เขาบอกว่า
พูดไม่ได้จริงครับ
character ไม่ ยัง
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแล้วกัน
เออไม่จบไง
นานนี้กังวลเรื่องหุ่น
หุ่นด้วยเรื่อง เรื่องการแสดงด้วยเรื่องทุกอย่างเลยครับเกิดเรื่องแบบ ทุกอย่างที่จะทำในอูคือมีแต่เรื่องที่แบบต้องระมัดระวังครับผม
ๆใช่
พี่กองขออะไรมาเป็นพิเศษไหมว่าแบบอยากให้ปรับเพิ่มนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรนะครับผู้กำกับ
เขา
เขาขออะไร
เมื่อวานเขาเจอเราสองคนเขาอยากให้เราเพิ่มตรงไหนหรือว่าลดตรงไหน
อ๋อ มีอยู่แล้วครับก็เป็นคิวแรกก็ อาจจะแบบยังต้องมีแบบว่าการ adjust
ปรับสมดุลใช่
ต่างๆไปครับแต่ว่า อ่านบทแล้วสนุกมาก
ครับ
น่าติดตามทุก EP เลยแล้วก็
ไม่อยาก spoil เอาจริงๆครับถ้า
เออ
spoil มันจะกลายเป็นแบบมันจะดูไม่น่าติดตามจริงๆก็เลยขออุบไว้
ใช่ใช่
ขออุบไว้จริงๆ
ครับ ครับ
ทำไมนานนี้ดูเลิ่กลั่กอ่ะ
ไอ้นะครับ ผมดูโลกลากเหรอ
ใช่
ไม่ดูแบบ
ตอนนี้มือมันไม่ธรรมชาติเลย
มีอะไรอ่ะ ดูเหมือนอยากเล่าแต่ว่าสิ่งในหัวมันแบบ
ต้องอุบไว้ครับต้องอุบไว้ต้องอุบไว้
ต้องบอกว่าพี่วาผู้กำกับ research ทำการบ้านเรื่องนี้หนักมาก
ใช่ครับใช่ใช่
ครับก็มีอะไรที่น่าสนใจเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ครับ
รอให้ทุกคนได้ติดตาม ปีหน้านะครับ
ครับ
อย่างตอนแรกที่ไทยหลอดที่เขาบอกไว้ก็คือนานี้ต้องลองเป็นคนปกป้องสกายยังเป็นอย่างนั้นอยู่ปะ
รอติดตามครับ
เราปูเรื่องเดียวกันปะเนี่ย
ถ้า ไม่งั้นถ้าพี่ถามในแนว
เราปูเรื่องเดียวกัน
พี่ถามสมมติถ้าเราต้องปกป้องสกายเราทำได้ไหม
ได้เลยครับ
ยังไงลอง cast ให้พี่ดูหน่อยพี่อยาก
นี่ หลอกอันนี้อีกแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้หรอก พี่แค่ถามว่าถ้าต้องปกป้องสกายต้องปกป้องยังไง
คือ
สมมติเป็น character ไม่ต้องแบบว่านานิปกป้องสกายเป็นแบบว่าพีท
อ๋อเป็นพีเอ้ยเอ้า
ปกป้องนิรันดร์ สมมติไงสมมติ
สมมติใน character เพราะว่าใน pilot มันเป็นอย่างนั้นอยู่ไง
อ๋อเอาใน pilot นะ
ที่เราแบบว่าปกป้องนิรันดร์ยังไง
ใน pilot ก็อย่างที่ว่า
เฮ้ย
พี่
เราก็
เพื่อนผมสติไม่อยู่เนี่ยอย่านะ
action ผมเมื่อคืนเลิกกองสะดึกด้วยก็ action ไงใช่ action แบบว่า
ยังไงต้องปกป้องยังไง
เราก็จะทำการต่อสู้เพื่อ อะไรบางอย่างใช่
คือถ้าใครได้ดู pilot เขาก็จะเป็นสายแบบว่า ฟิสิกส์ไงสายแบบว่าร่างกาย
ครับ
ดี
ไม่เพราะตอนนั้นน่ะตอนปล่อยไปหลังอันนี้บอกว่าอุ้ยสกายตัวที่ห่วงคือสกายตัวใหญ่กว่านี้จะปกป้องเขายังไง
ครับ
ตอนนี้ผมตัวเล็กกว่าแล้วครับ
อ๋อ
ใช่ไหม หรือเปล่า
ซึ่งผมต้องตัวใหญ่กว่า
แต่เมื่อกี้บอกว่าจะลดจะ
<laughs>
เติมเติม
ของั้นเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนผมเปลี่ยน character พีทให้เป็นอ้วนแทน
มันไม่มีการแบบถ่ายไปกลางเรื่องผู้เปลี่ยนสกายมาปกป้องเรา
ไม่มีครับนันนี้ยังคงต้องปกป้องสกายครับผม
อ้าวอ๋อคือยังเป็นเหมือนเดิมอยู่
หรือเปล่า หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ช่วยปกป้องกันได้ไหมจะหลุดหมดแล้ว
ช่วยปกป้องกันได้ไหมครับ
ไม่คือกำลังแบบเหมือนว่าเราคุยคนละเรื่องกันอะไอหลอดที่เราดูตัวนั้นกับตอนเนี้ย
ใช่
แต่ไม่เอาเดี๋ยว
เอาเนี่ยค่ะ ไม่ได้ถ่ายซีรีส์ด้วยกันมาปีนึงแล้วเป็นยังไงอย่างนี้
มันต้องจูนกันไหมหรือว่าไงถ้าหมายถึงใน
เปลี่ยน
part ของกองถ่าย
อ๋อ
เปลี่ยนใจแล้ว
ไม่ได้ part ของ
จริงๆก็แทบจะไม่ได้จูนอะไรนะเพราะว่าในชีวิตจริงก็เจอกันเกือบทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ มันค่อนข้าง connect กันแบบว่าง่ายมากครับ อยู่แค่เป็นมันจะยากแค่ที่ว่า character พีทกับนิรันดร์แบบมันจะเป็น character ใหม่ที่พอมาอยู่ด้วยกันมันก็ต้องแบบ อะไรใหม่ๆ
หาเคมี
ใช่อะไรใหม่ๆใช่ใช่อันนี้ก็จะมามีความแตกต่างตรงนี้ความยากตรงนี้
ที่ไม่ซ้ำกับเซนชินอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าสกายก็ต้องทำตัวเล็กเพื่อให้ พีหรือนิรันดร์นะ
นิรันดร์
พีทครับพีท
พีปกป้องนิรันดร์นิรันดร์ต้องตัวเล็กใช่ไหมทำให้เขาปกป้อง
พีแต่พีต่อพี
ใช่ครับจริงๆแล้วพีทเขาเป็นไททันยักษ์ครับ จาก Attack on Titan ครับ
ทำไม
ตอนนี้พี่กำลังงงอยู่ว่าเป็นอะไรอยู่
พี่กำลังลงว่าตัวเองรู้สึกมากว่านิรันดร์เป็นอะไร
แกล้งบ้าไปเลยตอนเนี้ย
เราโดนหลอกถามเยอะเกิน
แกล้งบ้าละ
แล้วยังผ่านเรื่องที่นานีไป เชียงใหม่แล้วไปบริจาค
ครับครับ
อะไรทำไมที่ไปที่มาอะไรยังไงทำไมบริจาค
อ๋อก็จริงๆก็อยากทำบุญวันเกิดนะครับอยากทำบุญวันเกิดแค่นั้นนะครับไม่ได้มีอะไรเพราะว่า ก็มีโอกาสได้คุยกับพระอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลืออะไรเงี้ยแล้วเนี่ยเราแบบเราก็มีโอกาสได้ช่วยเหลือเราก็อยากทำอะไรเงี้ยใช่แต่จริงๆก็ ที่ไหนนี้ได้ทำคนเดียวเพราะเราก็เกรงใจเราเกรงใจทุกคนแหละแค่นั้นเองแล้วสุดท้ายก็เลยแบบ เหมือนพระเขาก็สอนว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเชิญชวนให้แบบเชิญชวนทุกคนด้วยนะจะได้แบ่งปันทำบุญ
ใช่
ใช่แต่
คือเหมือนนานี้คุยไลน์กับพระอาจารย์แล้วก็แบบว่า
ใช่แต่นี้ตอนนั้นอันนี้เกรงใจแบบเกรงใจมากแบบไม่กล้าบอกใครว่าแบบว่าไม่กล้าบอกใครว่าเราจะแบบทำบุญนะอะไรเงี้ยเพราะเรารู้สึกเหมือนแบบเราจะไปบังคับเขาไหมหรือเราไปขอเขาไหมก็เลยแบบเราก็เลยแบบเราเลือกทำคนเดียวแล้วพระอาจารย์ก็มาสอนว่าแต่ไม่เป็นไรมันเป็นความตั้งใจของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ถือว่าเราทำครั้งนี้เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าค่อยบอกบุญต่อไปนะอะไรเงี้ยใช่ใช่
เอาวันเกิดตอนนี้ให้อะไรคะสกาย
ให้ไปแล้วครับ
ให้อะไรไป
อ๋อ
คำถามคือให้อะไรให้อะไรไป
อันที่เราให้รองเท้าเรา
อ๋อ ครับ
ให้อะไร
ผมก็ให้ของดีๆกับเขาอะครับ ให้ของที่เขาชอบ
เอางี้ คือเป็นของที่ผมชอบมากๆแต่ว่าขอเป็นอุบไว้เพราะว่าสกายเขาก็ไม่อยากให้บอก ใช่
แล้วเราจะได้เห็นนานิใช้ไหม
ผมใช้ส่วนตัวครับไม่สามารถเอาออกมาใช้ให้ทุกคนเห็นได้ครับ
เป็นสิ่งที่เขาชอบอ่ะ
แต่ว่าดีใจมาก
แต่คือเรารู้ว่าคนชอบอันนี้เราเลยซื้อให้หรือว่า
คือตอนแรกอยากซื้ออีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งแบบว่าโดนคนจองตัดหน้าไป ก็เลยไม่ได้คืออีกอันหนึ่งคือถ้าได้ก็เหมาะกับเขามากๆซึ่งแบบน่าจะมีโอกาสได้ใช้จริงแล้วก็น่าจะเท่แบดมาก
พี่จะได้เห็นไหมอะนะ
อะไรนะครับ
จะได้เห็น
ถ้าสิ่งที่สกายให้นันนี้มาอาจจะไม่ได้เห็น
เปลี่ยนสรรพนามมีไอ้แล้ว
อะไรนะไม่ใช่
ไม่
โอ้ย
ให้
เธออย่ามาก
สิ่งที่สกายให้นันนี้มาอาจจะไม่เห็นแต่ว่าถ้าเป็นชิ้นแรกที่สกายจะให้อ่ะก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นแต่ว่าดันหมดไปก่อนบนโลกนี้ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเขาอยากเห็นนานี้ไปวิ่งด้วยตอนเช้าทำไมเขาไม่ไปกับเรา
ผมเจ็บเข่าครับ
เออ
ผมเข่าอักเสบตั้งแต่เด็กจริงๆแล้วใช่แล้วเคยไปวิ่งกับสกายแล้ว เขาวิ่งไวไงแล้วเราแบบเราเสียฟอร์มไม่ได้ เราก็พยายามวิ่งคือแบบเก็บฟอร์มแบบว่าไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่จริงๆคือเหนื่อยมากนะ
ฮึบฮึบอ่ะฮึบอ่ะ
แต่สกายก็จะคอยมาแบบหันมาถามตลอดว่าไหวปะเนี่ยแล้วผมก็คิดว่าในใจว่าแบบหน้าผมออกขนาดนั้นเลยเหรออะไรแต่จริงๆคือผมก็แบบกำลังเก็บฟอร์มแบบ ไม่เหนื่อย
เออ
อืม
พี่เคย
แต่พออีกวันอะไข้ขึ้นแบบไข้ขึ้นแตกเลยครับก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้วิ่งเลย
เห็นคนปากคนเวลาออกกำลังกายไหมปกติคือแบบวิ่งออกกำลังกายเลือดสูบฉีดปากเขาจะแบบชมพู
อ่ะอันนี้ซีด
อันนี้วิ่งไปคือแบบนึกว่าโดนงูพิษกัดอะ คือแบบเริ่มซีดจนแบบเริ่มติดม่วงอะ คือวันนั้นใส่ชุดสีชมพูได้มาจะ reflect จากพระอาทิตย์แล้วขึ้นมาที่ปากคือแบบไม่รู้
เอาก็คือรีเฟกมาที่สองชมพูแล้วก็ปากม่วง
ใช่ปากม่วงเลย
ใจไม่เห็นเพื่อนส่งดัง
คือไม่แน่ใจว่าโดนงูกัดหรือว่าเหนื่อยจะแบบจะวูบ
แล้วเราก็แบบกลัวเสียฟอร์มไหมเราแบบไม่อยากให้แบบกลัวเป็นภาระเพื่อนเดี๋ยวทุกคนจะรอ
ใช่
ก็ซัดเต็มเลยมันแบบวิ่งไวแค่ไหนผมก็จะไวเท่านั้นน่ะ
เออ แล้วก็ไปหันไปถามแล้วนานี้ไหวปะนานี้ก็บอก
นั่นแหละครับ
ฮะอะไรนะ ไหว อย่างเงี้ย
ผมไม่น่าถามเลย
จริง
อ่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วตอนนี้นะ